ตู้บนเดี๋ยวผมพักก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบไปผิดตู้ ตู้นี้ยังไม่ได้โกจิต้า กับอยากได้โบลี่เขียวอีกสักสองตัว เฮ้ย แกงสาม สามกระสอบทราย อันนี้ แอล อาร์ อินติ้ง อืม ไม่ขึ้นถึงอินติ้ง บูไม่ใช่ ไม่ใช่บูตัวเมื่อกี้ ต้องไม่ใช่ดิ หรือว่าใช่ <gasps> ตัวนี้ สุดเลยได้ว่า เฮ้ยเบจิต้าฟิวชั่น เออ วีนิสฟิวชั่นเลย ขึ้นเต่าใหญ่ด้วย โบดี้โบดี้ โอ้ ไม่ใช่ตัวนี้ได้ไหม แต่ตัวนี้แหละ อยู่หลังตู้ เอาอีกตัวได้ไหมที่เล่นเหรอ เฮ้ย ที่เล่นอันนี้หลุดเลท ก็ได้ ก็ดี สิบเจ็ดสิบแปด ปิด เฮ้ย ขึ้นไปอีก เออ แอล อาร์ อีกแล้ว ตู้ล่างได้ลุ้นน่ะ ตู้บนไม่ได้ลุ้นอะไรเลย เกลือไม่หยุด อ่า เฟกเอา หน้าตู้เปล่า ทาง อืม ก็ได้แหละ เอ๊ะ นั่น แอล อาร์ ป่ะนะ ไม่น่าใช่ ขอโบดี้เขียวอีกตัวหนึ่ง บินเดี่ยว ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เจ็ดร้อยนี่กี่เพชรนะ เจ็ดร้อยเจ็ดพันห้าครับ อืม รอบนี้เกลือ เดี๋ยวย้อนขึ้นไปเปิดตู้บนกัน เมื่อกี้เราได้หางบีแล้ว ยังไม่ได้หน้าตู้ ตู้บน ขายแค่หน้าตู้ อ่า สิบเจ็ด สิบแปด เอ้ย ไม่ ไม่สิบเจ็ด สิบแปด กุริลินกับสิบแปด อันนี้ก็ลุ้นได้ ขึ้นไปอีก เออ แอล อาร์ หนึ่งตัว ถ้าจะซ้ำขอหัง ขอหังบีท เออ แกงกีนิว จะครบแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็โอเค อีกตัวได้ไหม ไม่ใช่ แอล อาร์ เล่นได้อีกเยอะไหมเป็นไอดีดองล้วนๆเลยครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มเพชรเลย เอ๊ะ บิวมา แต่ไม่มีท่านวิทย์ เอ๊ะท่านบิวมาแล้ว อืมเกลือ ตู้บนทำไมมันเกลือจังอะ ตู้ล่างมาไม่หยุดเลย อย่าบินมั่ว มาดีๆ โอ้โอเคเบจิต้าฟิวชั่น น่าโดนอยู่ใช่ใช่ วิฟิวชั่น แต่ลุ้นยากอะ รอบก่อนฟิวชั่นก็เกลือ อีวู โอ้วีเซิร์ฟจะลุงแล้ว ขอหน้าตู้ โอ้ยโอเดน โอเดนกูดผู้ใหญ่บ้านอ๋ออันนี้ก็จะลุงแต่อันนี้ลุงได้ ตัวเท่ วีเซอร์มาจนกลัวแล้วนะ อ่าท่านวิทย์มาแต่ไม่เอาบิวมาด้วย อยากเห็นแอนิเมชันพิเศษอะ ย้อนเวลา อ๋อไม่ เละเทะตุ้มเป๊ะ แตกยับ เพชรเหลือเท่าไหร่เพชรเหลือพันสาม อันนี้อีกมันตีหนึ่งแล้วกัน เราค่อยลงไปข้างล่าง เรายังไม่ได้โบลี่เขียวอีกเลย เออ บิวมาวิทย์ไม่มาอีกแล้ว หัดมาเป็นคู่บ้างดิ อ๋อตัวล่างก็เกลือใส่เลยรอบนี้ แตก เฮ้ย ตู้บนมันแปลกๆแล้วนะ เวจิต้าฟิวชั่นฟิวชั่นวีนิสอืม เออฟิวชั่นโอเค แอล อาร์ หน้าตู้มาแล้วทีดิ โบะ โอ้โหจะลุงแล้ว โอ้โห มันมาอีกตัว มีอีกตัวได้ไหมปิดท้ายอ่ะ โอ้ยนี่ กุลิลิน ไอเมง จะไม่มาจริงเหรอสิบแปดมากับโกเทน ตัวละครไม่สอดคล้องกันอีกแล้ว เกลือปะเนี่ย เกลือดีรออะไรแบบนี้ หน้าตู้ออกโคตรยากเกมเกมเนี่ย ไอ เออจริงจริงจริงห่างตัวเดียว แต่จิกบัตจิกบัตด้วย จิกบัตจิกบัตมันลุ้นได้อะ แตก อืมกระจกไม่แตก เพชรเรานี่แหละแตก นี่ เรียบร้อย เกลือ ล่าง ตู้ล่างยังยังไม่ได้โกจิต้า ไอ้แกงสามเกลือ ฟิวชั่นอีกอะ ดี มามาตัวเดียวเหรอฟิวชั่นทั้งทีอืม ไม่เอาตัวนี้ได้ไหมไม่ใช่ตัวนี้ใช่ป่ะโอ้ แอล อาร์ เลด เหลือโกจิต้ารีบๆออกมา อ้อบินเดี่ยว บินแบบชายเดี่ยว ขึ้นไปอืม แตก ในที่สุดก็แตกอีกแล้วตู้ล่าง แต่ตู้ล่างเกลือตู้บนมันต้องได้ปะ แปะตู้บนสิ ถ้าเราเกลือตู้ล่างตู้บนมันต้องออก เฮ้ย ฟิวชั่น ฟิวชั่นไม่ฟิวชั่นด้วย เป็นไปอีกอ๋อ กระจกแตกได้ปะ กระจกก็ไม่แตกอีก เอาเกลือ มันแปลกๆแล้วนะ เออจอมันบูมไม่ไม่เอาซาตานขี่หลังมาด้วยอ่ะ คาเมคาเมะ เออ เละเทะ ตู้บนนี่มันอะไรเนี่ย อะไรมันจะเกลือขนาดนั้น เออบินชายเดียวเลย แต่ลุ้นได้อยู่ ขึ้นไปอีก เอออินติ้ง เออ แอล อาร์ โบลี่เขียว ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ โบลี่ โบลี่ เดี๋ยวนะ โอ้โหมันหลุดเลท มันไม่อยู่ในตู้ หลุดมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้เด็กเปรตสองตัวมาพร้อมกัน เพื่อดีรออะไร เออ โลลุง น่าจะเป็นเนตา เละที ผมควรใส่สุดตู้ล่างมากกว่า อ่า มาสี่คน สี่ตัวที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ แต่นี้ลุ้นได้อืมกระจกแตก ไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยเหรอ โอ้จริงดิ อืม ไปเกมไหนก็เกลือเกมนั้น สิบแปดไม่อุ้มใคร มาเล่นสิบแปดบินมาเดียวๆเกลือไปดี เรียบร้อย แตก ระบบ ไอ โอ เอส มีขายไหมน่าจะหมดฮะเพราะช่วงสิบปีคนช้อนไอดีกันเยอะ เออสิบแปดอ๋อ ไม่ใช่สิบแปดดิสิบเจ็ด มาโกเทนมันบินมั่วตัวละคร เกลือขาวสะอาดสุดสวด เอ้เบบี้นั่นมัน ยู อาร์ เลย แอล อาร์ นะ ยู อาร์ จบแล้ว จบแล้ว สเต็ปฟรีเก็บไว้ก่อน แวะตู้บนดีกว่า แก๊งพิโกโลโกเทนไม่มากับทั้ง บินมั่วอีกแล้ว เออตามมาเต็บตู้บนคือเกลือไป อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นนะตู้บนนะ อิว เออพ่อลูกที่แท้จริง พิโกโลและลูกของเขา ขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เออขึ้นไปอีก อืม ลุ้นได้ไหมนะ สามสี่ ห้า เกลือ เกลืออีกแล้ว โอ้จะลุงแล้ว หน้าตู้ยังไม่มาเลย แลกเอาก็ได้วะขาดแค่หน้าตู้ตัวเดียว ใส่ตู้ล่างดีกว่า อืมสี่ตัวบินว่อน ขึ้นไปอีก อ๋อ เละเทะ ตู้บอลอีกมันติ เฮ้ยวิทวิทกับ เบจิต้าฟิวชั่น วิงเออ ขอหน้าตู้จบจบไป แตก สภาพเหมือนจะแตก อ่ะเฟกเอาหน้าตู้ โอ้โห อีกแล้ว ข้างตู้ครบถ้วน แล้วออกแต่ตัวที่ไม่อยากได้ด้วยนะข้างตู้เนี่ย อีกตัวได้ไหมฟิวชั่นทั้งที เจ็บปวด อ่าสิบแปดกับบู คาเมคาเมห้า เงินเต่าตรงยาวไม่มีแวะไม่มีอะไรเลย กระจกแตกหนึ่งครั้งแตกได้อีกครั้งอืม เอ เอ อาร์ ไม่การันตี แอล อาร์ อ๋อ พอแท้กับตู้บอล ไงไอ อืม บินมั่วอีกแล้ว ตู้บนเหมือนบอกว่าพอเถอะ แตกหนึ่งแตกสองแตกสามแตกสี่ แตกยับ โอเคแตกอย่างยุยี่ สเต็ปฟรีตรงนี้แล้วก็ไปเล่นตู้ล่างยาวๆแล้ว อ่าแก๊ง บินมั่วอีกแล้ว คืนเต่าตรงยาวไม่มีอะไร ตัวละครก็บินมั่ว กระจกแตกครั้งเดียวดูทรงอืม ตามปกติ แล้วก็เกลือไปดีเอ๊ะ โบดี้ อ่ะต่อ เอาโกจิต้าตู้ล่างก็ได้ เท่กว่า แอนิเมชัน เออ มันเริ่มจะเกลือทั้งคู่แล้วอะ ตู้บนตู้ล่าง จริงจังอะ บ้าไปแล้วใช่อันนี้ผมก็เปิดไปหมดเจ็ดพันเลยเนี่ย ทำไมไม่มีจริงอะใช่ ไอดีมันเกลี้ยงไปแล้วอะไอเวส โอเคเอาอามาอีกแล้ว ขอโบลี่เหรอ เราอยากได้โบลี่เหรอ อือโอ้โห ตัวข้างตู้ตั้งเยอะตั้งแยะ อืม ลุงไปดี เกมจัดให้ เกมจัดยัดเบจิต้าร้องไห้ให้ เออ กินคู่แบบทุเรศทุเรศ ขึ้นไปอีกบู อ๋อ เละเทะ ใช่เลย โบลี่ ขอแบบเมื่อกี้อ่ะที่มันเบิ้ลมาสองตัวแต่ขอเป็นโบลี่เขียว โอเค ทำไมไม่เป็นเบจิโต้ฟ้าบ้างวะ คือ มาตัวเดียวแน่ๆแล้ว ไหลลงไปต่ำกว่าห้าห้าตัวแล้วยังไม่โผล่ ไป เดี๋ยว หลุดเลท หลุดเลทอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เปิดยังไงให้หลุดเลท อืม มิติโรเซ่ก็ไม่โผล่เลย ไม่เห็นแอนิเมชันอะไรดีๆเลย ขึ้นไปอีก อ๋อ จกแตกดิ ไม่แตกด้วย โอเคแตกแล้ว โอ้ได้ไหน เดี๋ยว เรียนหมดตอนนี้ครับ อ่าบิวมา สวัสดีครับ อ้อแตก แต่อีกรอบ อืม รอบเดียว แตกจริง โอ้โหสเต็ปฟรีสเต็ปฟรีขอคู่โกคูฟิต อืมเบจิต้ามาฟิวชั่น วีนิด ไม่ฟิวชั่น กระจกแตกสองครั้ง อืมกระจกก็ไม่แตกอีก เพื่อสิครับแบบนี้รออะไร เออ ได้สองมันติ เรายัง ต้องการตู้ล่างมากกว่า เฮ้ย คู่โกเทนทั้ง มาคู่กันแบบนี้ลุ้นได้ ขึ้นมาอีก อินติ้งอืม ไม่ถึงอินติ้ง มาเร็วๆหน่อยสิ ได้ลุ้นหลายๆตัว โอ้แอลว่ารุนเลยอีกแล้ว แล้วมันตัวที่บินมาคู่กันด้วยนะ เฮ้ยฟิวชั่น ฟิวชั่นหัวดำอีกแล้ว โบลี่โบลี่ โอ้ จะลุงแล้ว หรือลุงแล้ววะ ไอเบจิต้าตัวเมื่อกี้เบจิต้าร้องไห้ แต่ขึ้นวีนิดอันนี้หน้าตู้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่น่าจะใช่หน้าตู้นะ โอเค สรุปโบลี่เขียวไหมออกเลย กระบัดจิกระดัด ขึ้นไปอีก อ่าไม่ถึง กระจกแตกดิ เละ ไม่รุนแหละรอบนี้เกลือ รอบสุดท้ายของมันตีนี้ จะซื้อแบบขุดหมื่นสองพันเพชรเลยดี อันนี้ขึ้นอยู่แบบว่าเบื่อไอดีเร็วเร็วไหมเฮ้ย เบจิโต้สีฟ้า ในที่สุดแอนิเมชันก็เป็นของหายากแล้วดี โอ้โห ห่าง บ้าบอ สีฟ้ามันน่าจะมีสองตัวไหมอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูริลินตัวนี้ อ๋อหลุดเหรียญมาอีกตัวหนึ่ง โถ่เอ้ย สรุป เราไม่ได้หน้าตู้ตัวนี้ เปิดรอบนี้รู้สึกเกลือกว่ารอบก่อนเยอะเลย อีกรอบดิแตกรอบอืม กระจกแตกรอบเดียวตลอดเลย แตกแบบไม่ให้ลุ้นน่ะ เออพ่อแล้วลูกของเขามาแล้ว เอาหางบีทมา ไม่ก็เอาหน้าตู้มา เออไอวา พ่อลูกพิโกโล เสกหน้าตู้มาเร็วๆ โอ้ดีม่วงจะลุงเลย ลุงเลยสิเกม เกมน่าจะรู้ว่าเราชอบโบดี้ ยัดมาให้สลุงเลย คนขายเฟซชื่ออะไร เดี๋ยวนะผม แป๊บนึงผมจำชื่อเขาไม่ได้ คือมันอยู่ใน stream รอบก่อนอะ stream ช่วงที่ผมแปะ คิว อาร์โค้ดไว้ข้างๆอะ แตก เกลืออีกแล้ว โอเค ไม่ได้หน้าตู้ ตู้บนไม่ได้หน้าตู้ตู้ล่างได้โบลี่มาตัวเดียว ไม่เจอแอนิเมชันแบบทั้งอุ้มไม้เลย ขึ้นไปดิรอบสุดท้ายอืม เป็นแค่ขั้นสาม ขั้นสามก็น่าจะลุ้นได้ตัวหนึ่งละมั้ง เอ๊ะ แอล อาร์ ไม่มี เอส เอส อาร์ สองตัวเหรอ สามเกลือปะเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่ ฮะ ฮะ
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน